ฉันเกิดใหม่อีกครั้งสิบวันก่อนโลกจะแตกการบริโภคทรัพยากรนับหมื่นล้านชิ้นชนะทุกคนด้วยการนอนลงในโลกซอมบี้
末日前十天消费丧尸肆虐的末世之中，五名新加入的成员看到瘸腿小乌龟，
สมาชิกใหม่ทั้งห้าคนเห็นเต่าน้อยขาเป๋ ฉันอดไม่ได้ที่จะพึมพำอยู่ในใจ
心中不禁泛起
เต่าตรวจจับพรสวรรค์ได้อย่างไร
乌龟，这是怎么个检测天赋的方法？
การตรวจจับเต่า
乌龟检测法
ไม่เคยเห็นมาก่อน
从来没见过啊！
เอาล่ะทุกคนมาดูนี่สิ
大家都看这里。
เชาซุนยืนอยู่ตรงหน้าคนห้าคนที่ถือเต่าตัวน้อย
小乌龟站在五人面前，
ส่วนหัวของหัวนั้นกำลังเผชิญหน้ากับคนห้าคนจากนั้นก็เริ่มทดสอบทีละอันบุคคลที่หนึ่งเต่าขาเป๋ของเฉินฟานไม่ขยับ
然后逐个开始第一个人瘸腿小乌龟没有动静。
เชาซุนอุ้มเต่าตัวน้อยไว้และเดินไปหาคนคนที่สองเฉินฟานอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้ทำไมเต่าตัว
小乌龟走向了第二个人，陈凡见状不禁眉头紧。
为什么小乌龟没有动静？
น้อยถึงไม่เคลื่อนไหว เพราะพรสวรรค์ของฉันต่ำไปหรือเปล่า
难道是我的天赋太低了？
เชาชุนมาหาคนที่สอง
来到第二个人面前，
เต่าขาเป๋ตัวเล็กนั้นไม่ได้เคลื่อนไหว
瘸腿小乌龟没有动静。
ที่สาม คนสี่คนขาเป๋และเต่าน้อยก็ไม่เคลื่อนไหว
四个人，瘸腿小乌龟也没有动静。
เมื่อเชาชุนมาถึงคนที่ห้า
当曹顺来到第五个人面前时，
เจ้าเต่าขาเป๋ตัวเล็กๆก็สั่นสะท้านขึ้นมาทันใดถุยน้ำลายใส่หน้าชายคนนั้น
瘸腿小乌龟突然一一口口水吐在了那人的脸上。
เขาไม่สามารถคิดหาสาเหตุสถานการณ์ได้ฉันไม่กล้าเช็ดน้ำลายออกจากหน้าเลย
他搞不清楚状况，也不敢去他脸上。
เชาซุนเหลือบมองมาที่ฉันฉันพยักหน้าเล็กน้อย
我微微点头，
ดูคนที่ห้า
看向第五人，
ฉันขอทราบชื่อของคุณได้ไหมสวัสดีฉันชื่อหวงเย่
老大好，我叫黄叶，四级火系。
ระบบไฟของซือจิงก็ค่อนข้างดี
不错啊，
ทดสอบความสามารถ
经过天赋检测，
พรสวรรค์ของหงเย่เป็นพรสวรรค์สูงสุดส่วนที่เหลือของคุณควรจะทำงานหนักขึ้นในการฝึกฝนเพื่อชดเชยการขาดความสามารถ
黄叶的天赋是最高的。你们其他人要加倍努力修炼，才能稍稍弥补天赋上的不足。
ห้าวจือคุณควรพาพวกเขาทั้งสี่คนไปทำงานก่อน
你先带他们四个去干活吧。
จักรพรรดิทรงอยู่
黄叶留下，
ฉันจะสอนเขาคนเดียว
我要单独教导他。闻言，
หวงเย่ดีใจมากเมื่อได้ยินเรื่องนี้
黄叶顿时心中大喜。
ฉันชื่อหวงเย่ฉันสุดยอดมาก
我黄叶就是牛逼啊，
มีความสามารถ
天赋杠杠的，
ฉันได้รับความโปรดปรานจากเจ้านายทันทีที่ฉันมาถึง
刚来就受到老大青睐。
เฉินฟานและอีกสามคนต่างก็มองดูหวงเย่ด้วยความอิจฉา
陈凡四人也朝黄叶投去羡慕的目光。
เจ้านายสอนเองเลย
老大亲自教导啊，
เป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงๆ
这是多么大的荣耀！
ฉันไม่มีความสามารถ
天赋不行，
เราต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อปลูกฝัง
一定要加倍努力修炼。
แล้วเราจึงจะตามทันใบเหลืองได้
耶。
หวังห่าวโบกมือ
带着陈凡四人去工
พาเฉินฟานและอีกสามคนไปที่ไซต์ก่อสร้าง ฉันค่อยๆมาถึงใบเหลือง
黄叶面前
มาคุยเรื่องใบเหลืองกันดีกว่า
说说什么？
จะพูดอะไร
说：“
ใครส่งคุณมา เจ้านายผมไม่เข้าใจว่าคุณหมายถึงอะไร
老大，我不懂你什么意思。
ไม่เข้าใจเหรอ อย่าโทษฉันที่ไม่ให้โอกาสคุณ
别怪我没给你机会。”
ทันทีที่คำพูดหลุดออกไป ตาขวาของฉันเปลี่ยนไปเป็นกลางวันและกลางคืนทันทีใบเหลืองดำต่อหน้าต่อตา
我的右眼瞬间幻化为正黄叶眼前一黑，
จู่ๆก็มาถึงพื้นที่แห่งหนึ่ง
瞬间来到了一处空间。
ฉันมาจากระยะไกลถือขนนก
我拿着一根羽毛从远处走来。
这是哪里？
นี่อยู่ไหน คุณจะทำอย่างไร
你你要干什么？
อย่ามาที่นี่ ฮ่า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 
我说，我说，
ฉันพูดฉันพูด กรุณาหยุด
求求你停下来，
หยุดและฟัง
停下来！
说来听听。
หลี่หมิงห่าว
是李明浩，是李明浩派我来的，
หลี่หมิงห่าวส่งฉันมาที่นี่ เขาเป็นหัวหน้าฐานใกล้เคียง
他是附近一个基地的老大。
หลังจากเห็นข้อมูลการรับสมัครของคุณแล้ว
看到你们的招募信息后，就要我过来卧底，
แค่ปล่อยให้ฉันเข้ามาแบบลับๆหลินหยินเหวยเหอ
里应外合，抢了你们的物资。
ฉันขโมยของของคุณ ฉันมีความรู้สึกว่าชื่อนี้หลี่หมิงห่าว
对这个名字，我有点印象。
ในอดีตชาติ
前世的时候，
หลี่หมิงห่าวเป็นหัวหน้าเมืองฉางอาน
浩就是长安市的一方大佬，靠着一些毒辣的手段营业
อาศัยวิธีการชั่วร้ายและเลวทรามผนกฐานมากมาย
基地。
หลี่หมิงห่าว
浩这个人，
ผิวเผินฉันเป็นพี่ชายของคุณ
表面上跟你称兄道弟，背地里就
แทงคุณจากด้านหลัง
刀子，
ตัวละครที่เปรียบเสมือนเสือยิ้มแย้ม
属于笑面虎一类的人。
ฉันไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้หลี่หมิงห่าว
想不到这个
เขาเริ่มโจมตีฉันจริงๆ
居然开始对我下手了。
ฐานของหลี่หมิงห่าวตั้งอยู่ที่ไหน
李明浩的基地在什么位置？
มีผู้ปลุกแล้วกี่คน
有多少觉醒者？
ฐานอยู่ในลานถนนหลงเติง
基地在龙腾街的大院里，
มีคนมากกว่าสามสิบ
有三十多个人，
คน ยี่สิบเอ็ดผู้ตื่นรู้
二十一个觉醒者。
都是什么实力？
มีจุดแข็งอะไรบ้าง หลี่หมิงห่าวเป็นคนแข็งแกร่งที่สุด
李明浩实力最强，
คนไร้หัวใจประเภทกายภาพระดับหกมีเลเวลห้าจำนวนสาม
六级的身体型觉醒者有三个五级的，
ตัว เจ็ดตัวเป็นเลเวลสี่ส่วนที่เหลือเป็นเลเวลสองและเลเวล
七个四级，其他都是两级、
สาม
三级的。
เพียงแค่ความแข็งแกร่งนี้ กล้าที่จะต่อสู้กับศัตรูของฉัน ดูเหมือนว่าจะถึงฤดูการเก็บสต็อกในหลิงหยวนโกอีกแล้ว ฉันรู้สึกสะเทือนใจเล็กน้อย ภาพลวงตาถูกทำลาย มาสิพาฉันไปช้อปปิ้งที่ฐานของคุณสิ
购物，
ใบไม้สีเหลืองยกหัวขึ้น ช้อปปิ้งด้วยท่าทางงุนงง
购物。
พี่แฟน มีคนชื่อหลี่หมิงหาวส่งจดหมายถึงคุณ ส่งจดหมายไปหาอีเห็นแล้วเอามาให้
拿过来。
สามนาทีต่อมาหวังหาวส่งจดหมายให้ฉัน ฉันเปิดมันออกมาแล้วก็เห็นดนตรีทันใจ หลี่หมิงหาวบอกว่าเขาอยากจะร่วมมือกับฉันจริงๆกำจัดซอมบี้ในโกดัง
丧尸
จากนั้นก็ให้คะแนนสินค้าในโกดัง เวลาเก้าโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ พบกันที่โกดังถนนเหวยซี พี่ฟานเราควรร่วมมือกับเขาไหม
要跟他合作。
แน่นอนว่าเราต้องร่วมมือกัน มิฉะนั้นเราจะมีคนงานในไซต์ก่อสร้างไม่เพียงพอหาวซื่อเขียนจดหมายถึงเขาว่าฉันเห็นด้วย
说我答应了，
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ หวังห้าวเห็นด้วยและจากไป
离开了。
ฉันคิดว่ามันดูเหมือนใบเหลือง ปกติคุณติดต่อกับหลี่หมิงหาวอย่างไร
都怎么联系？
ควรใช้ เอส เอ็ม เอส ดีกว่า
好，
หลี่หมิงหาวจะถามคุณเกี่ยวกับสถานการณ์ที่นี่ในภายหลัง คุณบอกว่าฉันระแวดระวังเล็กน้อย
警惕，
แต่ก็ยังอยากร่วมงานกับเขา
合作。
ฮวงเยรี่พยักหน้าและเข้าใจ
明白了。
ยังไงก็ตามคุณรายงานกับหลี่หมิงหาว
报一声，
แค่บอกว่าฉันคือความแข็งแกร่งของจุดสูงสุดระดับห้า คนอื่นเป็นขยะ
渣渣。
ใบเหลืองทำตามทันที เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันให้วังหาว ซี อี โอ ฉันจัดการอย่างเหมาะสม แล้วเอาปกขาว เช่นแฟนและอีกสองสามคนออกเดินทาง เพื่อไม่ให้หลี่หมิงอยากรู้อยากเห็น ฉันไม่ได้เปิดระเบิดและเปลี่ยนเป็นรถบรรทุกหนักแต่ขับรถคุ้มกันห้าคัน และคนเหล่านี้ที่ฉันเลือกคือสามภารกิจระดับสี่รถคุ้มกันขับออกจากทางหลวงแพนแชนมุ่งหน้าไปยังถนนวีซีจนถึงตอนนี้เป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนแล้วตั้งแต่สิ้นสุดเมืองนี้งานศพที่เดินไปตามถนนเป็นเรื่องธรรมดาวิวัฒนาการไปสู่ระดับที่สองระดับสามในขณะที่การกลายพันธุ์ส่วนใหญ่ถึงระดับห้าระดับหกมีผู้รอดชีวิตจากมนุษย์น้อยลงเรื่อยฮะมีเพียงสองเส้นทางข้างหน้าพวกเขา ครั้งแรกที่ไปที่ที่พักพิงที่สร้างขึ้นโดยกองทัพ เข้าร่วมกองทัพรับเสบียงประจำวันที่ไม่ดี ประการที่สองการก่อตัวของฐานส่วนตัวรับสมัครคนและม้าต่อต้านการสูญเสียวัสดุค้นหา ในยามลำบากคนที่มีความทะเยอทะยานและความแข็งแกร่งปกติไม่อยากเป็นทหารหัวโต
大头兵
หรือตั้งฐานส่วนตัวดีกว่า
比较痛快。
ไม่มีทิวทัศน์ในสามสิบนาที คนขับจะรายงานพี่คนโต ข้างหน้าก็จะถึงปลายทางแล้ว ฉันพยักหน้า มองถนนข้างหน้าผ่านกระจก
前面的街道，
รถตู้หลายคันจอดอยู่บนถนน ขณะนี้มีชายคนหนึ่งสวมแจ็คเก็ตหนังสีดำ ชายวัยกลางคนในกางเกงหนังยืนอยู่หน้ารถกับคนหลอ
站在车前，
นั่นคือหลี่หมิงหาว ปิดใบหน้าของคุณและซื่อสัตย์ใส่แว่นขอบดำด้วย ดูเหมือนเด็กเนิร์ด
是个书呆子，
จะไม่มีใครคิดว่าผู้ชายที่ซื่อสัตย์เช่นนี้จะเป็นรอยยิ้ม
是一个笑面虎，
นี้จะกลั้นหายใจ อย่ากลัวเด็กเหล่านี้รู้ไหม
孩子，知道吗？
ฉันลงจากรถ หลี่หมิงหาวทักทายเขาทันทีพร้อมกับใครบางคนด้วยรอยยิ้มที่เรียบง่ายและซื่อสัตย์บนใบหน้าของเขา พี่ฟานฉันหลี่หมิงหาว ความร่วมมือครั้งแรก ดูแลเยอะๆนะคะ หนูน้อยสุภาพเกินไป พูดดี มุมปากของหลี่หมิงหาวกระตุกอย่างรุนแรง หนูน้อยฉันแก่กว่าคุณสิบปี
他妈比你大十岁不止。
เขาเหลือบมองคนงานปกขาวและคนสองสามคนที่อยู่ข้างหลังฉัน พี่ฟานแข็งแกร่งจริงๆ
果然实力强劲。
แมวตัวใหญ่ตัวนี้ไม่ธรรมดา ผู้ใต้บังคับบัญชาเหล่านี้เป็นผู้บังคับบัญชาระดับสามและสี่ทั้งหมดไม่เหมือนเราเบส พวกเขาทั้งหมดแก่และอ่อนแอ ผู้คนนับสิบที่อยู่เบื้องหลังหลี่หมิงหาวล้วนเป็นระดับสองมีแม้กระทั่งไม่กี่คนที่ยังไม่ตื่นในระดับที่สามเมื่อฉันเห็นสิ่งนี้ฉันก็เยาะเย้ยในใจ หลอดกล่าวว่าหลี่หมิงหาวมีความมุ่งมั่นระดับห้าสามคน
级的觉醒者，
เจ็ดเวคเนสระดับสี่เขาไม่ได้มาเลย แล้วพวกหัวกะทิเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหน ที่ไหน
哪里？
หนูน้อยคุณเป็นคนตัวใหญ่ป ห้าหมดแล้วใช่ไหมหลี่หมิงหาวพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ใต้แว่นขอบดำ มีร่องรอยของการดูถูกในดวงตาของเขา ระดับห้าอีอีเล่าจื้ออยู่ป หกแล้ว
六级了。
พูดออกมาแล้วทำให้คุณกลัวตาย ต่างคนต่างมีผี เดินไปข้างหน้าด้วยกัน หลี่หมิงชี้ไปที่โกดังด้านหน้า พี่ข้าวดู
你看，
นั่นคือคลังสินค้า ที่นี่เคยให้ผัก
是给蔬菜
จัดหาโดยตลาดขายส่งเนื้อสัตว์ มีคนงานจำนวนมากอยู่ข้างใน ดังนั้นจำนวนที่หายไปก็มีมากเช่นกัน มีเกือบร้อย
上百只。
ฉันไม่มีกำลังคนเพียงพอ ไม่แรงเหมือนกัน ดังนั้นฉันอยากจะขอให้คุณและพี่น้องของคุณทำมากกว่านี้ หลังจากทำเสร็จแล้ว คุณใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของวัสดุที่นี่ ฉันต้องการเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างไรบ้างนี่คือการขอให้ฉันใช้คนเป็นอาหารสัตว์ปืนใหญ่ คุณเป็นชาวประมงที่ด้านหลัง ไม่มีปัญหา หนูน้อยคุณสามารถดูได้จากด้านหลัง
看着就行，
อย่ามายุ่ง
插手啊！
ถ้าคุณเข้าไปยุ่ง ฉันจะรีบไปกับคุณ ได้โปรด
请您请。
ฉันโบกมือ พาไปลินและคนสองสามคนไปที่โกดัง ไปที่ลีมิงเฮายิ้มและมองที่หลังของฉัน ใจแล้วยิ้ม แน่นอนว่ามันเหมือนกับข้อมูลของฮวง เย่ นี่ยังเด็กและขี้เล่น
轻狂啊！